ตีอาทิตย์ไม่รอดแล้ว ดูสิ
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเออ อย่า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 เฮ้ยอย่า
มัธยมซอมบี้คาเฟ่ ใช่แล้วจ้ะเพื่อนๆฮะ
พิมพ์เธอพาเธอพาเรามาที่ไหนเนี่ย
โอ้ยก็คาเฟ่มัธยมซอมบี้ไงตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่ร้านเนี้ย in trend มากเลยนะ พอซีรีส์เรื่องนี้มัน on air ร้านนี้ก็เปิดเลยเป็นไง มาเราเข้าไปกันเถอะเข้าไปกันเถอะไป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 กันไปกันอืมเฮ้ยดูสิเพื่อนๆร้านเขาตกแต่งเป็นแบบสีดำด้วยเป็นไง
สวัสดีจ้ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่มัธยมซอมบี้คาเฟ่นะคะ
วิเจ๊เขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ดเด็ดยังไงเหรอคะเจ๊
<laughs> ที่ว่าเด็ดก็คือร้านของเราเนี่ยจะมีกฎว่าใครเอาตัวรอดจากซอมบี้ได้ คนนั้นจะได้กินฟรีค่ะ
เฮ้ยกินฟรีเหรอเพื่อนๆน่าสนใจแฮะอืม
จะดีเหรอ
นี่ปาร์ตี้อย่าบอกนะว่า นายกลัวซอมบี้อะ
ฉันไม่กลัวแต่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 เราไปร้านอื่นกันดีกว่าไหม
<laughs> ถ้ากลัวก็เชิญกลับบ้านกันไปเลยนะจ๊ะหนูหนู
หืมใครกลัวคะเจ๊มาสี่ที่ค่ะเจ๊
ถ้าอย่างนั้นเชิญเลือกเค้กค่ะเด็กๆ
ได้ค่ะเจ๊ มาเลือกเลยเอ่อหนูเอาอันเขียวนี่ค่ะ
หนูเอาเป็นสีชมพูนี่ค่ะที่มีรอยเย็บ
งั้นผมเอาเป็นสีขาวข้างหลัง
เดียวไหนเดียวไหนตีเฮ้ยปาร์ตี้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่กลัวกันบ้างเหรอ
อ้าวไหนบอกไม่ป๊อตไงปาร์ตี้โหใจสอถ้านายไม่เลือกแต่ฉันเลือกให้แล้วนะอาทิตย์เลือกให้พี่ตัวเองสักอันสิ
อันนี้แล้วกัน
โอ้ได้ค่ะ มาแล้วจ้ะ
โอ้ย
เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ
น่ากลัวที่ไหนปาร์ตี้น่ากินจะตายนอนนี่ตา
อืมใช่ใช่ใช่เนี่ย
อ่ะฉันเอานี้หยิบเลยหยิบเล
อืม นี่เราอันนี้สีชมพู
ยอืมเออเจ๊แล้วคนที่จะแต่งเป็นซอมบี้เอ้ย <laughs> ซอมบี้ค่ะเจ๊จะมาเมื่อไหร่เหรอคะเจ๊
หนูอยากกินฟรีแล้วอะเจ๊
นี่ <laughs> ใจเย็นๆ ในเค้กทั้งสี่ถ้วยเนี่ย จะมีหนึ่งถ้วย ที่มีไวรัสซอมบี้อยู่
อืม
แล้วถ้าใคร โชคดีได้กินถ้วยนั้น ก็จะกลายร่างเป็นซอมบี้
โอ้ยปาร์ตี้อ่ะป๊อตน่ะเขาเป็นแค่กิมมิคของร้าน
โอ้ยปาร์ตี้ เออ
<laughs> ขอให้สนุกละกัน
กินเล
เอ้
ยวู
ยใช่
้
กินเลยกินเลย
อื ม
อืม
อุ๊ย
อร่อยมากเลยอร่อยมาก
อืม
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
เป็นช็อกโกแลตด้วย
อืม
อร่อยมากอร่อยมาก
หวานหวานด้วยอะข้างบนน่ะอุ้ยอร่อยอ่ะอืม
อืม อืม
อืม อืม
ตา ตา จมูกเธอ
ตาเป็นไรเหรอ
โอ้เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรพิมพ์กินกันต่อเถอะ
นิตา นิตา นิตา
เจ๊บอกว่าจะมีเค้กหนึ่งถ้วยที่มีไวรัสซอมบี้อยู่ อย่าบอกนะนิตา
นิตา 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 หืม ฮะ เฮ้ย นิตา
ซอมบี้มาแล้ว
พี่ตี้ซอมบี้ไหน
ก็ก็นั่นไง
ฮะ
อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วก็เป็นประตูล็อกอีกช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
อยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊หายไปแล้วอ่ะเฮ้ยเจ๊
พิมพ์ช่วยด้วยประตูล็อกอ่ะ
ฮะ หาประตูเหรอเจ๊ขังเราไว้ในนี้เหรอ
เอ้ยใช่แล้วฉันเตือนเธอแล้วนะพิมพ์
ก็ก็ฉันคิดว่ามันเป็นแค่กิมมิคของร้านน่ะ
พิมพ์ทีนี้ทำยังไงดีอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะตี้เราเราหาที่ซ่อนไหม
แล้วอาทิตย์อ่ะแล้วอาทิตย์อ่ะ
ตีอาทิตย์ไม่รอดแล้ว ดูสิ
เฮ้ยมาแล้วเออเออเออ อย่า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  อย่า
ลาก่อนปาร์ตี้
อย่าช่วยด้วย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  พี่พี่คน
ไปแอบที่อื่นสิที่ตรงนี้เต็มแล้ว
พิมขอฉันแอบด้วยคนนะ
เงียบๆสิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ซอมบี้อ่ะเขาใช้ฟังเสียงเอานายต้องเงียบๆ ไปแล้ว
พี่พี่ขอบคุณมากนะ
ปาร์ตี้ช่วยด้วยปาปาร์ตี้ปาร์ตี้
เออช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เออตายแน่เรา เออ ตายอย่าอย่าอย่า